สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนเนาะค่ะ จ้า มื้อนี้มาพ้อกับลำไยแล้วก็น้องเพนเน่อีกเช่นเคยค่ะทุกคน อ่ะ น้องเพนเน่สวัสดีทุกคนหน่อยนะลูก สวัสดีค่ะเร็ว สวัสดีค่ะ เอา <laughs> สวัสดีค่ะ เอ้ย มีคนไม่ยอมนอน มื้อนี้ค่ะทุกคน ลำไยกวยจนเมื่อยละ <laughs> เออ กวยคักกวยแน่ เพิ่นบ่นอนค่ะทุกคน เออ เออ ลูก เออ เออ ไม่นอน ไม่นอนก็ไม่นอนลูก ไม่นอนนะ เออ พุ้นน่ะ เออ ทุกคนเบิ่งน้องเพนเน่ อ่ะ อ่ะ จิกกะบู อ่ะ ลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมาแล้วลูก จิกกะบู จิกกะบู เร็ว อ่ะ ลุกขึ้น ลุกขึ้น เร็ว อย่าหน้างอแง ลุกเร็ว มาทักทายทุกคนหน่อยเร็วลูก เร็ว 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 อ่ะ อ่ะ มา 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 แม่จับลูก มา มา แม่จับลูก อุ๊ย อย่าทำอย่างนั้นลูก อี๋ มันเดินสิหยอกแม่ <laughs> มาเร็ว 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 อ่ะ ลุก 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 เอามา อ่ะ ลุก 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 เร็ว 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 จิกกะบู จิกกะบู อ่ะ ลุก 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 ชาวผมตั้งเร็ว ชาวผมตั้งลุกมาทักทายทุกคนเลยลูกเร็ว เร็ว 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 อ่ะ ลุก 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 เอามันอีหยังถืกหน้าน่ะ ก็นะ อ่ะ ลุก เออ เก่งมากเลย น้องเพนเน่เก่งสุดๆเลย น้องเพนเน่เก่งที่สุดเลยลูก ว้า ลุกเองได้แล้ว ไม่ต้องนอนต่อหรอกนะลูกเนาะ เพิ่นเอาเพิ่นนอนนะคะทุกคน เพิ่นตื่นแต่เช้านะคะ แล้วก็เลยเอาเพิ่นนอน นอนประมาณชั่วโมงหนึ่งเนี่ยแหละค่ะทุกคน ก็ถือว่าโดนอยู่ดอก มื้อนี้ก็ว่าสิให้เพิ่นนอนต่อ เพิ่นบ่นอนต่อค่ะ ไม่นอนต่อนะลูก ลุกเนาะลูกเนาะ <laughs> เออ มาอัปเดตเนาะค่ะทุกคน มื้อวานนี้บ่ได้อัปเดตเลย มื้อวานนี้ลำไยไปหาหมอเนาะค่ะ เอาน้องเพนเน่ไปนำ พากันไปหาหมอ ไปเบิดมื้อเลยค่ะ มาฮอดบ้านก็ 4 โมงแลงเลยค่ะ 4 โมงเกือบ 5 โมงเลยค่ะ 4 โมงครึ่งนะคะ ก็เลยบ่ได้มีเวลาเลยค่ะทุกคน มื้อวานนี้ ลำไยก็ไปหาหมอคือเก่าล่ะค่ะ ข้อนั่นแหละค่ะทุกคน ข้อต่อ เอ้ย เขาเอิ้นหยัง ข้อ ตามข้อต่างๆ ข้อมือ ข้อเท้า หัวเข่าจั่งซี้นะคะทุกคน ปวดเนาะ คือจั่งลำไยเคยว่าล่ะ ปวดกินยาก็หายก็ดีขึ้น แล้วก็เบิดฤทธิ์ยาก็มาเป็นอีกจั่งซี้แหมค่ะทุกคน ลำไยก็มื้อวานนี้ก็เลยไปโรงบาลนะคะ ไปโรงบาลบึงกาฬ หมอเพิ่นก็เลยเจาะเลือดนะคะ เอาเลือดไปตรวจว่าเป็นโรคอิหยังกันแน่นะคะ เพื่อสิได้รักษา เพราะว่าลำไยประมาณจะ 2 เดือนแล้วค่ะทุกคนที่ลำไยปวดนะ ที่ว่าเป็นไข้ชิคุนคุนยานะคะ เป็นแล้วบัดนี้ ผู้อื่นเพิ่นก็ยังว่าไคแหน่อยู่ แต่ลำไยปวด ปวดคักปวดแน่ค่ะทุกคน ปวดนอนบ่ได้เลยนะคะ เฮ็ดหยังบ่ได้ คันกินยาแล้วก็ดีขึ้น จั่งว่าจั่งอุ้มเพนเน่ได้ อาบน้ำอาบหยัง ใส่แพมเพิร์ส ใส่เสื้อผ้าให้เพิ่นได้ แต่ว่าถ้ามื้อใดบ่ได้กินยา เฮ็ดบ่ได้เลยค่ะทุกคน เจ็บไปเบิดเลยนะคะ นั่นแหละ ก็เลยไปหาหมอนะคะ ไปโรงพยาบาล หมอเพิ่นก็ตรวจเลือด แล้วก็เดี๋ยวรอฟังผลนะคะ วันที่ 22 สิงหา ลูก แม่ทักทาย แม่คุยให้ท่านผู้ชมได้ฟัง เพิ่นสิหาว่าเราบ่สนใจเพิ่น <laughs> เพิ่นตื่นขึ้นแล้ว โอเคเนาะค่ะทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ ลำไยขอบคุณทุกคนนะคะ ที่เข้ามารับชมติดตามเป็นกำลังใจให้กับลำไยและก็น้องเพนเน่เนาะค่ะ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย น้องเพนเน่บ๊ายบายนะลูกเด้อ บ๊ายบายค่ะ